เบิ่งหน่วยครับ โอ้ อย่างหลายเลยครับท่านผู้ชม ต้นนี้หวานครับ ชิมแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม หน่วย ปาด ครับ เบิ่งหน่วย อู้ย เหลือใจนำผมบ่ นี่ครับ ดกๆ เลยจ้า ปาด ปาด สวยๆ ครับ ครับท่านผู้ชม ดูงานั่นครับ อื้อ ครับ เบิ่ง อุ้ย หน่วยกะใหญ่ครับ กิ่งนั่นครับ แต่ว่าบ่ทันสุกดีปานใดครับ นี่ครับ แต่ว่า นั่นครับ ต้นนั่นครับ นี่ครับ ต้นนี้สุกดีแล้วครับ เดี๋ยวต้องลงแล้วไปขึ้นต้นนั้นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิลงกิ่งนี้นะครับเนาะ ลงกิ่งนี้แล้วก็สิไปขึ้นกิ่งนั้นครับ เพราะว่ากิ่งนั้น โอ้ ดกแฮงครับ แต่ว่ามันยังบ่ทันสุกดีเนาะครับเนาะ ก็น่าจะรออีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งครับ กล้องก็บ่โฟกัสเลย ต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งเนาะครับเนาะ โอ้ย ครับ เบิ่งงาทางหลัง สะออนเด้ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ย สะออนครับ ครับ ก็ลงมาอีกต้นหนึ่งเนาะครับเนาะ ลงมาก็สิขึ้นอีกต้นหนึ่งครับ เพราะว่าต้นนี้น่าจะสุกดีเนาะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งเทิงๆ นำกันเนาะครับ ว่าจะสุกดีบ่ หรือว่าเม็ดใหญ่ดีบ่ หรือว่าหวานบ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปชิมเบิ่งเทิงครับ ต้นนี้ก็ต้นบ่ใหญ่เนาะครับเนาะ ก็พอขึ้นได้อยู่ครับ หม่องนี้ก็หลายอยู่ครับ มีหลายต้นอยู่ เฮาก็เก็บแค่พอกินเนาะครับเนาะ ก็แบ่งปันชาวบ้านที่เขามาหากินนำครับ ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งข้างบนนำกันครับ ว่าสิงามบ่เนาะครับเนาะ ก็คิดว่าน่าจะเอาต้นนี้ต้นเดียวแล้วก็จะกลับบ้านเลยครับ ครับท่านผู้ชม ต้นที่สอง เบิ่งหน่วยครับ โอ้ อย่างหลายเลยครับท่านผู้ชม ต้นนี้หวานครับ ชิมแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม หน่วย ปาด อู้น เบิ่งท่านผู้ชม ก็บ่ทันสุกดีปานใดเนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งหน่วย อู้ย เหลือใจนำผมบ่ นี่ครับ ก็น่าจะเก็บต้นนี้ต้นเดียวนะครับเนาะ เก็บต้นนี้ต้นเดียวครับ ครับ ก็สิเก็บต้นนี้ต้นเดียว แล้วก็สิเมือบ้านเนาะครับเนาะ ก็เก็บพอแต่กินก่อนครับ ก็ได้ฝากพ่อแม่พี่น้องจักนิดจักหน่อยก็คนละนิดคนละหน่อยพอนะครับเนาะ ก็ว่าให้มันสุกดีดีก่อนค่อยมาเก็บใหม่ แต่ทางพุ้นเขาเจ้าเขาก็เก็บแล้วล่ะครับ น่าจะฟันเนาะ ฟันห่านก็ มันก็ได้กินแค่ปีเดียวเนาะครับเนาะ ปีหนึ่ง เผื่อมันสิออกอีกก็ประมาณ 2 ปีเนาะครับเนาะ คันเฮาฟันมันลงก็น่าจะอีก 2-3 ปีครับ จั่งสิได้กินหน่วยมันอีกครับ เฮาก็เก็บเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยครับ ครับ ขออนุญาตเก็บก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานทางล่างกันครับ ครับ เฮาก็สิเก็บเป็นช่อจั่งซี้เนาะครับเนาะ เก็บเป็นช่อแบบนี้ ก็เสียวอยู่ครับ เสี่ยงสูง นี่ครับ ครับ เบิ่งหน่วย ปู๊ย หลายคัก นี่ครับท่านผู้ชม หน่วยปื๊ด ดกๆ เลยจ้า ปาด ปาด สวยๆ ครับ ถังแล้วเนาะครับเนาะ เต็มถังแล้วครับ เก็บบ่ทันเบิดครับ ก็เลยเก็บใส่ถุงอีกถุงหนึ่งครับ จะได้มั้งครับ จะได้ก็เลยตัดมาแล้ว ครับ ก็สรุป วันนี้เราได้ถังหนึ่งกับถุงหนึ่งครับ โอ้ หลายโลอยู่เด้ กับลำดวนหวานๆ ครับ พาหมาน้อยมาหลิ้นนำครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็พามาเที่ยวชมป่า แล้วก็มาเก็บผลไม้เนาะครับเนาะ ผลไม้ตามฤดูกาลครับ บักลำดวนครับ ทุเรียนมันแพง กินลำดวนไปก่อนเนาะ <laughs> โลละ 60 บาทครับ หวานครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็รวบรวมบรรยากาศการเก็บลำดวนมาฝากครับ ครับ คันชอบบ่ชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะ ได้เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิคลิปหน้าสิเฮ็ดหยังให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเนาะ ครับ ไปพ้อกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ